ขอตัวกลับเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะครับ ในในประเด็นที่สำคัญเหลือแค่รอยถ่ายเอกสารแล้วก็จ่ายตังค์แค่นั้นเองนะครับผมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ขอให้มีความสุขนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับกับลุงพลนะครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตลานะครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับผม ครับครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ
ขอให้ทนายเดินทางปลอดภัยเด้
ครับ ครับ ขอบคุณครับป้าจำลอง
อ จ้า
สู้ๆนะป้าจำลอง
จ้า ขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะ
ไปแล้ว
พี่ทนายจะขออนุญาตตัวขอตัวกลับก่อนนะคะ ขอให้ FC ทุกคนนะคะ สบายใจในสิ่งที่พี่ทนายนะคะ
กลับนะ
บอกนะคะ
นี่แม่ไปต่อตรงนี้เลยยาวเลยมา
อุ้ยเอาอีกแล้ว
มา มาแม่มาแม่ใครถ่ายให้แม่ได้ เอาเอาเครื่องมา
ของแม่พี่ อันนี้นะ
ฮะ
แม่พี่
ไอ้มุนีมายืนตรงนี้ มุนีอยู่ตรงนู้น
หนูเหรอ
เออหันหน้ามานี่
อ่ะมา นี่
แม่มานี่แม่มา
เอาถือ
แม่มาเร็วๆ
เดี๋ยวใจเย็น
เอาให้แฟนเจ้าถ่ายให้ดิ เอากล้องมา
ไม่ใช่แฟนข่อยอ้ายข่อย
โอ้ไอ้ไอ้ายมาเอากล้อง มาเอากล้องถ่ายให้น้องหน่อย
เป็นอะไรกัน
ถ่ายอันไหนครับนี่
เกิดอะไรกันขึ้น
ไอ้พี่ไอ้นั่นถ่ายให้ลุงด้วย
ๆจากไม่ยังดอกเพิ่น
อืม
เพิ่นจะไปไผจะไปไผ
ไอ้ไอ้ ตุ้มตามมาถ่ายให้หน่อย
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
มา
อ๋อ
ช่องเจนจิรา Channel นะคะ
เอามา ไม่ต้องกดอะไรนะ
ดูนะคะ
มานี่มานี่
เขาจะ
เดี๋ยวครับ
มานี่อยู่นี่
เซอร์ไพรส์ใคร
เซอร์ไพรส์อะไรครับเนี่ย
จะมีการเซอร์ไพรส์นะคะ
คือ
ดูนะคะดูนะคะจะ
มันเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
มีอะไรนะคะ
ยังไงครับ
ก็คือว่ามันแบบว่า
คือว่าแบบว่า
นิกกี้นิกกี้เขาไปรดน้ำใส่มุนี
อ๋อ
วันนั้นว่าจะผูกแขน
ครับ
มานีแม่มานี่
ครับ
แม่ไม่เอาคนนั้นมาอยู่กลางดิ
เอาก็ถูกแล้ว
อ่า
หันมาก่อน
ก็ถูกแล้วนี่อ้าวแต่นี่ว่าจะให้ยายอุ่นผูกให้ตั้งแต่วันนู้นเพื่อนก็ไม่ตื่นไปปลุกก็ไม่ตื่น
ครับ ครับ
ก็เลย มันก็เป็นสิ่งดีนั่นแหละเนาะ
ครับ
ก็อยากให้มันดีๆขึ้นขึ้นไป เพราะว่านิกกี้ไป
เอาเลย บางกล้องเขา
นิกกี้มันไปทำไม่ใช่นิกกี้มันไปก่อเรื่องมา
ฉี่ใส่
ครับ
เอาไว้ให้เราเห็นแล้วของแม่พี่
หน่อยๆนะไม่มีอะไรมากเนาะ
ครับ
เนาะ
อ๋อมัน
ก็เลยก็เลยจะมาผูกแขนเรียกขวัญ
จะมารับขวัญเรียกขวัญ
ครับอ๋อ
อ่าก่อเรื่องมาก่อก่อก่อมุนี
อ๋อก็
โอ้มุนี
มณี
มานี
อืมของยาย
มุนีนะปู่มุ
ว่าจะเป็น
ผู้ของผู้เจ้าผู้ผู้
นีเด้อ
มา
ของผู้เจ้าผู้ทิมไว้ผู้
มานีใช่ไหม
อันอันนี้
ครับ
มานี
มะนีชวนชม
อืม
อ่าแม่พูดเลยแม่ ขอให้แม่กอด
ให้แม่พูดก่อนเนาะ
มีได้มีนบทิม
เออแม่เอาเลย
เดมือมาจับ
เอามาถ่ายคลิปอันนี้ไปแล้วแล้วก็หมูอันนั้นแล้วก็เพิ่นก็คือถือโชกอันนั้นเพิ่นแล้ว
เดมือมาแม่จับ
อ่าทุกคนไล่การให้คนนี้คันดีกันเข้ากันเจ้ามาโฮม
ก็ไม่ได้หมางแล้วบัดนี้
ครับ
อ่า สิ่งดีๆ สิ่งร้ายๆก็ให้พุ่ง
ปุ้นออกไปเลย
ไปไกลๆเลยอย่าบ่ต้องมาใกล้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นับตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปมีแต่สิ่งดีๆรวยๆ
ก็คือนิกกี้เขา
นะคะ
เขาไปฝากรักไว้
แล้วก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจ
เออเขาไปฝากรักไว้
น
อันนี้ทำแทนนิกกี้นะ
นะคะ
ครับ
โอ
สิ่ง้ร้ายๆก็ผ่านพ้นไปได้ว่าไปเลยเด้อ
ครับ คือมันไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ ครับ
บ่มีหยังดอกอ่ะกอดเอาเลย
แต่ว่า เราอยากให้มันดีขึ้น อ่า
อืม
ขวัญมาขวัญมา
อ่า
จิ้มเจ้าอย่ากอดนะเออ
ก็เขาบอกว่าเป็นพี่น้องกันมันก็กอดได้
แต่ลุงจิมนะห้ามกอดเลยนะ
ก็ได
ห้ามกอ้ดเลยลุง
ได้ครับ
เขาว่าพี่น้อง
จิมอ่ะ
ก็ได้
กัน ก็ให้แม่กอดแทน
ของเขา
เอามาแล้วยาย
นี่
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ให้กว่านี้
ครับ
ดีกว่าข่าวดีกว่าข่าวดีกว่าข่าวนะโมพุทธายะนะมะพยะสาธุอุอากสะอะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะเอ่อนิกกี้เขาไปฝากรักไว้แล้วก็รับรับรักเขาไว้แล้วก็เลี้ยงเขานะ
วันนี้ก็เขาพันเจ้า ดีอยู่แล้ว
โอ้โหนิกกี้ให้โชคนะคะ
นะโอเคนะให้ให้เขาเป็นลูกเป็นหลานนะนะดูแลนิกกี้ไปด้วยกัน
เนี่ย พี่ เขาดีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นมณี
ไม่ก็ก็คือว่าเวลาไลฟ์เวลาไลฟ์เขาก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า ตอนนี้นิกกี้ไปอยู่บ้านมุนีแล้ว
มานี
มณี
เอามานี
ว่าแต่
แล้ว
่
มูนีอยู่เรื่อย
ผม ผมก็เลยว่า
เอากอดบ้างกอดบ้างกอดบ้าง
ก็คือว่า
เขินเขินเขิน
อันนี้เขาเป็นเอาเอารับไปเป็น
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะ
เลี้ยงนิกกี้ไปเลย เพราะว่าเขาไปฝากรักกันแล้วนะอ่าไปฝากรักแล้วนะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ดูแลเขานะโอเคครับ ถ้าผมไม่อยู่ก็ดูแลแทนด้วย เพราะว่าผมไม่ค่อยได้อยู่
ถ้าสมมุติว่านิกกี้ไปอยู่กรุงเทพเจ้าจะให้ไปบ่
ไม่ไม่ได้คือต้องอยู่กกอกนี่แหละก็คือ
อ่าถ้าเกิดว่านิกกี้อยากไป
ไม่ได้
ไม่ได้
เจ้าจะห้ามเขาได้บ่
ไม่ได้ ต้องถามลุงครับ ถามลุง ผมไม่ใช่เจ้าของ
ไอ้
ผมเป็นผู้ดูแลเฉยๆเนาะ
ถ้าเกิดว่า อันมณีขับรถไป
ไม่เอาเป็นเรื่องเป็นราวแม่เอาเป็นเรื่องเป็นราวคือ
กระโดดขึ้นเดสอะ
ถ้าผมไม่อยู่นี่
ค่ะ ให้หนูดูแล
เว้าหยังเจ้าก็ต้อง
มณี
มณี
อยู่สิ
มณีต้องดูแล ไม่
ให้หนูดูแล
ครับ
ใช่แม่
แทน
ไม่อยู่นี่คือผมไปธุระ
นี่พูดให้ดีว่าไม่อยู่นะ
เอา ผมไปธุระเออ
ค่ะ
ผม
เออ
ผมจะได้ติดตามลุงไปเรื่อย
ค่ะ ผัดกัน
อืม
และไม่มีใครดูแลเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่อยู่กับผมแล้วอ่ะเนาะ
เลี้ยงผัดกันดู ช่วยกันนะคะ
ครับ
ช่วยกันดูแลน้องนิกกี้นะคะ
เนาะเออไปดูแลเขา
ให้ให้หนูเป็นแม่ดูแลน้องแทน
ใช่ใช่ใช่ดูแลหน่อย
ค่ะ
ฮะ
นั่นเห็นไหม
อีหยังเฮ้ยอีหยังมานี่
อันนี้หมูแม่แคทอ่ะกินกินกิน
นั่น เอาฝากไว้ให้นิกกี้เลยเหรอ
โอ
ไม่ไม่กิน
ไม่มาฝากให้นิกกี้ไหมนี่
้
ไฟหมูอีกนะคะ
เอาก็ให้ทุกคนกินสิเอาหยิบ
มานี
มีเซอร์ไพรส์อีก
หยิบ
เอาไปให้
นะคะ
หยิบเลยหยิบเลย
นิกกี้ชิ้นหนึ่งว่าเป็นลูกเจ้าแล้ว
หยิบหยิบ
นี่นะคะฝากไว้
เอาเอาแม่แคทแม่แคท
ก็เอาอีกดิ
แล้วนะคะ ได้
แม่แคทนะคะ
หมูหันนะคะ
อืม
แม่แคทนะคะ
โอเคครับ นี่
หมูหันหันมากมีเซอร์ไพรส์เยอะจังเลยนะคะ
นี่ไปฝากนิกกี้นะนี่นี่เขาเป็นแม่เป็นลูกกันเลยนะ FC นะ
วันนี้นะคะ มีเซอร์ไพรส์เยอะจังเลยนะคะ
โอเคครับ
อ่าอ่า
คร
หยิบเลยันะคะหมูหัน
บก็
หมูหันนะคะ
นะคะ
จากแม่แคทนะคะ
นี่นะคะ
ครับเป็นความอบอุ่นนะครับของ
เอา ผม ยืนหลับ
แม่รองนะครับ
เดี๋ยวให้ให้แม่ชิมก่อนนะ
จิมมี่นะครับที่มี
ได้เสียง
ต่อ
พัน
มณีคุณ
ให้แม่ชิมก่อนแล้วหนูก็ค่อยกินตามค่ะ
อ่าหยิบเลยหยิบเลยมามาค่ะของมันอายุเท่าไหร่แล้ว FC อยากรู้
เก้า
แล้ว FC อยากรู้
มันก็เลยไม่มีน้ำ
สี่สิบเอ็ด อุ้ยหน้ายังอ่อนเลยเว้ย
อะไรใคร
สี่สิบเอ็ดหน้ายังอ่อนเลยค่อยก็หนีแล้ว
นี่นะคะพี่อุไรวัน
สาปา
ไลฟ์อีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ พี่ประสิทธิ์สวัสดีค่ะไลฟ์ไม่หยุดไม่หย่อนบอกแล้วว่าวันนี้ไลฟ์ยาวนะคะ ถ้าได้ไลฟ์นะไลฟ์ไม่หยุดค่ะพี่ยงสวัสดีครับพี่วันลบกดให้แล้วไลฟ์จนกว่าจะหมดแบต
สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ
ครับสี่หนึ่งกับหนึ่งสี่นะครับ
แม่ว่าเนี่ยแม่คิดว่าโอ้คืออยากกินหมูหันเถอะวะมื้อนี้
โอ้คือคนบุญเธอได้อยากก็ได้กินไหม
นึกเฉยๆโอ้คืออยากกินหมูหันเถอะวะคือเห็นหมูหันที่
แม่ทำไมไม่นึก
จุ๊บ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 
แม่นี่หูหัน
แม่ทำไมไม่นึกว่าสามใบเมื่อ
จุ๊บ
พี่ตาหู
เช้า
เอ้า
จะถูกบ้าง
ก็ว่าจะได้กินหมูหันอีหลีมื้อนี้นะคิดคิดเฉยๆคิดเฉย
ทำไมอ่ะอิ่มบ่
ดีครับยังได้เหลือบ้าง
ๆคิดเฉยๆแต่ก็ได้กินจริง ๆ ว่ะอายกขึ้นมาอันนี้หูมันบอก
อันนี้เอาเอานี่แม่อ่ะเอาสวงอีหยังนี่
มาละนี่เวลาไลฟ์สดนะตา
ครับ
เวลาไลฟ์สดตาก็ต้องต้องบอกว่า
นี่ไง
ได้ยินอยู่บ่หูน่ะ
ตัดยาทำอย่างนั้นไม่ดีแล้วเราจึงให้ตี
หูนะได้ยินอยู่บ่หูน่ะ เสียงหัวมึงเนาะชอบเสียงหัวเราะของตาค่ะ ชู้เร็วชู้หัวมึงดูโอ้โหอันนี้บอกคัก อันนี้คักขนาดเลยเมื่อนี้ลูกชายคอยเพนสิกลับขอนแก่น
แม่นเลย
คอยสิเฮ็ดจังไดบาทเนี่ย
เอามืออื่นกับพ่อกันคือเก่า
แม่นบ่ลูก
เจะของของนัดเขาไปบอกกันอยู่นครปฐมหมด
ป้าเสือนี่ผู้สาวให้บ่
นางกวักค่ะ
ครับผม
ผู้ใดผู้สาวเจ้าฮะ
ผู้สาวเขาเป็นคนขาย เขาก็เลยผมยืนเงินให้เขาเขาก็เลยยืนเสือให้ผม
สิ
ครับ
เจ้าเลือกเองสิ
แม่นครับ
ว่าคือถือเจ้าของแหละหึ
ยังเหลือชิ้นนางกวัก
คือจังใดล่ะแม่
เนี่ยชิ้นนางกวัก
ก็อันรอนะ
คือบอกคือบอก
แม่คะยายบอกว่าอยากกินหมูหันก็ได้กินเลยนะคะยาย
คิดเอาเฉยๆ
แม่แคทน่ะซื้อมาส่งมาให้
ไม่คิดเฉยๆ คิดว่าอยากกินหมูหันเด้
โอ้
เออถือเลขนี้คนสิไปเลี้ยงสู้กับต้าเลย
บ่ต้องถือก็ได้มั้ง
จริง ฮะหยัง
ต้องถือกับไปเลี้ยงได้อยู่ละมั้ง
โอ้ก็เอาให้ถึกเนาะมันสังคักเนาะอืม
เอาเอาเอา
ฮู้อยู่ดอกว่าบ่ถึกก็กินได้ฮะ
ครับผม
แต่ก็อยากถึกอยากลุ้นเฮ้ย
อ๋อ
บ่อยากถึกบ่เบิ่งแม่ได้กระเป๋าใหม่เว้ยธนาคารน่ะ
เอาก็ซ้ำถึกเรียกตัวนั้น
นี่ๆนะถ้าสมมุติแม่ถึกบ่สมมุติได้ถึกได้โทรเอาเลยรถพาไปเลยเด้อธนาคารอยู่ไส
ธนาคารอยู่
มันต้องไปเบิกอยู่ธนาคารติ
กรุงเทพพุ่นบ่
ใช่
บ่
มันต้องไปกองสลากแม่
กองสลากกินแบ่งพู
บอกอือหือ
ไม่ลอง
โอ้มันหลายล้านได้เนาะมันต้องไปกรุงเทพ
ใกล้ไปใกล้ไป
ไกลไป
ใกล้ไป
ไม่สมศักดิ์ศรีที่ถูก
ไม่สมศักดิ์ศรี
รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยตั้งแต่เกิดมานี่คือว่าวถึกแทบมื้อนี้ว่ะ <laughs> โอ้โหสุดยอด
ธนาคารใกล้มันไม่สม
เออ มันไม่ชมศักดิ์ศรีเลย
มันต้องไปถ่ายรูปกับกองสลากคุณ
เอ
แล้วยืนแบบนี้เมื่อ
อ เออถูก
ในที่สุดมันก็เป็นของข้าแล้ว
ถูก ถูกแม่นแม่นว่าถูกว่ะ
ก็ขอบคุณเด้อถูกจังเลยอื้อหือมาถูกงวดนี้ก็สิไปถูกงวดใส
เนาะแม่เนาะ
เออขอบคุณ
ของทุกอย่างมาดีหมดแล้ววันนี้
ค่ะ โอ้ยดีเลย
ตั้งแต่ตื่นเช้านะถูกรางวัลกระเป๋าหนึ่งใบ
กระเป๋าหนึ่งใบ กับข้าวก็ได้กิน
เออพอตอนบ่ายตกลงมาคิดอยากกินหมูหันหมูหันก็มาซะอย่างนั้น
ขอขอบคุณ ได้กินเลย นึกเอา
เออ
ก็ได้กิน
แน่นอนวันนี้ซื้อแล้วเลขท้ายอะไรนะ
เลขท้ายสามชุดสามสามชุด มันจะมีชุดละสามใบ
อืม
คอยบ่ถูกงวดนี้สิบ่ถูกสิได้ตาเจ้าบ่ดีบ่แม่ถูกเลข
แม่
ดีครับ
ต้องดีเด้อมันฉันบ่ได้กินหมูหันได้
ดีทุก ครับผม
จ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ความหวัง.